กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของพิธีกรรมฉลองชัยชนะในสงครามยุคอียิปต์โบราณด้วยการตัดฝังมือผู้แพ้ คณะนักโบราณคดีจากเยอรมนีและออสเตรียเผยผลวิเคราะห์ล่าสุดว่าด้วยหลุมฝังมืออายุเก่าแก่ราว สามพันหกร้อย ปีที่ขุดพบในโบราณสถานเมืองอาวาริสทางตะวันออกเฉียงเหนือของอียิปต์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยชี้ว่าหลุมดังกล่าวอาจเป็นร่องรอยของพิธีกรรมเฉลิมฉลองชัยชนะจากการทำสงครามในช่วงยุคราชอาณาจักรใหม่หรือ New Kingdom แม้ก่อนหน้านี้นักอียิปต์วิทยาจะทราบถึงการมีอยู่ของพิธีกรรมตัดและฝังมือของผู้แพ้สงครามอยู่แล้ว โดยอ่านจากบันทึกโบราณและจารึกอักษรภาพเฮียโรกลิฟิกตามผนังวิหาร แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบหลุมฝังมือยุคโบราณ และมีการศึกษาวิเคราะห์จากของจริง รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Report ระบุว่าซากของมือที่ถูกตัดออกเป็นมือขวาของผู้ใหญ่เพศชายอย่างน้อย สิบเอ็ด คน และของผู้หญิงอีกหนึ่งคน แต่เมื่อรวมเอาซากนิ้วและกระดูกข้อมือที่กระจัดกระจายอยู่ภายในหลุมไปพิจารณาด้วยแล้ว อาจเชื่อได้ว่ามีผู้แพ้สงครามที่ถูกตัดมือในครั้งนี้สูงสุดถึง สิบแปด คน หลุมฝังมือดังกล่าวอยู่ที่ลานหน้าพระราชวังโบราณของราชวงศ์ฮิกซอสซึ่งเป็นชาวต่างชาติกลุ่มแรกที่รุกรานอาณาจักรอียิปต์โบราณ จนสามารถเข้ามาปกครองดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำไนล์ตอนกลางและตอนล่างได้สำเร็จ เชื่อกันว่าชาวฮิกซอสเป็นผู้ริเริ่มประกอบพิธีตัดมือผู้แพ้สงครามในดินแดนอียิปต์เป็นกลุ่มแรก ก่อนที่คนท้องถิ่นจะรับช่วงสืบทอดพิธีกรรมดังกล่าวต่อมาอีกนานนับพันปี ดอกเตอร์จูเลียเกรสกี นักพยาธิวิทยายุคโบราณ หนึ่งในสมาชิกของทีมที่ทำการขุดค้นและศึกษาครั้งนี้บอกว่า แม้ชิ้นส่วนของมือที่ถูกฝังจะอยู่ในสภาพดี คล้ายซากฟอสซิล แต่ตำแหน่งการจัดวางมือภายในหลุมอาจเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เนื่องจากอาจเคยถูกน้ำท่วมเกิดการกัดเซาะของดิน หรือมีสัตว์มาขุดและคุ้ยเขี่ยภายในหลุมมาก่อนก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามผลวิเคราะห์ร่องรอยบนกระดูกของมือที่ถูกตัด รวมทั้งตำแหน่งของซากมือที่ถูกจัดวางให้แต่ละนิ้วกางออก และคว่ำมือลงเหมือนกันหมด ชี้ว่าไม่ใช่การตัดมือผู้แพ้สงครามเพื่อทำร้ายหรือลงโทษ แต่เป็นการประกอบพิธีกรรมที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของชัยชนะมากกว่า การตัดมือในพิธีกรรมดังกล่าวนั้นทำอย่างประณีต โดยลงมีดเฉือนเข้าไปในเนื้อประสานข้อมือ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างฝ่ามือและส่วนปลายของท่อนแขน แล้วจึงตัดเส้นเอ็นที่พันไขว้กันตรงบริเวณข้อมือออก ซึ่งเป็นวิธีการที่สามารถตัดมือได้อย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดรอยแผลที่ดูเรียบร้อยงดงามมากที่สุด ผลการตรวจสอบยังพบว่าเจ้าของมือที่ถูกตัดน่าจะโดนลงมีดระหว่างการประกอบพิธีกรรม หรือก่อนหน้านั้นเพียงเล็กน้อย ส่วนการที่หลุมฝังมือดังกล่าวตั้งอยู่ในบริเวณลานพระราชวัง ยังแสดงถึงการจงใจประกอบพิธีกรรมประกาศศักดา เพื่อให้คนหมู่มากได้เห็นและรับรู้ทั่วกันด้วยถัดมาดูเรื่องราวของผลสแกนมัมมี่ฟาโรห์นักรบผู้กล้าเก่าแก่ สามพันหกร้อย ปี พบสิ้นชีพในพิธีประหารหลังพ่ายแพ้ศัตรู ผลการใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน ตรวจสอบมัมมี่อายุเก่าแก่ สามพันหกร้อย ปีของฟาโรห์เซเคเนนเรทาวที่สอง พบว่ามีร่องรอยบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะซึ่งชี้ว่าฟาโรห์หนุ่มพระองค์นี้น่าจะสิ้นพระชนม์ในพิธีประหารกลางสนามรบหลังต้องพ่ายแพ้ให้กับข้าศึกศัตรู รายงานการค้นพบล่าสุดทางโบราณคดีและการแพทย์ดังกล่าวตีพิมพ์ในวารสาร Frontier of Medicine โดยเป็นความพยายามไขปริศนาที่มีมาตั้งแต่การค้นพบมัมมี่ร่างนี้ครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดโดยนักโบราณคดีต่างสงสัยกันว่าบาดแผลร้ายแรง ซึ่งผู้ทำมัมมี่ได้พยายามปกปิดซุกซ่อนไว้นั้น เกิดจากสาเหตุใดกันแน่ ฟาโรห์เซเคเนนเรทาวที่สอง ซึ่งมีฉายาว่าผู้กล้า เป็นกษัตริย์ที่ปกครองอียิปต์ตอนใต้ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง ห้า ปี เมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาลและเป็นผู้นำทัพต่อต้านการรุกรานของราชวงศ์ฮิกซอสจากภูมิภาคเอเชียตะวันตก ซึ่งเข้ามาตั้งอาณาจักรอยู่ในอียิปต์ทางตอนเหนือ โดยราชวงศ์นี้พยายามบุกเข้ายึดครองดินแดนบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ในสมัยนั้นด้วย ก่อนหน้านี้ผลการวิเคราะห์มัมมี่ของฟาโรห์เซเคเนนเรทาวที่สองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ชนิดธรรมดาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พบเพียงบาดแผลบางแห่งที่ส่วนบนของศีรษะ ทำให้มีข้อสันนิษฐานเกิดขึ้นหลายแนวทางว่า ฟาโรห์พระองค์นี้อาจถูกลอบปลงพระชนม์ขณะบรรทมหลับในพระราชวัง หรือถูกข้าศึกรุมทำร้ายขณะที่อยู่ในสนามรบก็เป็นได้ เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุของการสิ้นพระชนม์ที่แน่ชัด ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยไคโร ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ได้นำร่างมัมมี่ดังกล่าวมาตรวจสอบอีกครั้งด้วยเครื่อง ซี ที สแกน ซึ่งจะฉายภาพสามมิติภายในส่วนที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อน กระดูกและหลอดเลือดได้ดีกว่า ทำให้พบว่ากะโหลกศีรษะของมัมมี่ฟาโรห์ มีร่องรอยความเสียหายจากคมอาวุธที่ทิ่มแทงจนอยู่ในสภาพยับเยินมากกว่าที่เคยคาดเอาไว้ผลสแกนครั้งล่าสุดนี้ยืนยันว่าฟาโรห์เซเคเนนเรทาวที่สองทรงอยู่ในวัยหนุ่มใหญ่ราว สี่สิบ ปีในขณะที่สิ้นพระชนม์ฝีมือการทำร่างมัมมี่ของพระองค์นั้นไม่สู้จะประณีตนักโดยผู้ทำมัมมี่ไม่ได้โรยเกลือให้ศพแห้งและไม่ได้นำสมองออกจากโพรงกะโหลกศีรษะตามที่ควรจะเป็นอีกด้วยซึ่งชี้ว่าการทำมัมมี่ครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานที่ห่างไกลจากพระราชวังและอาจเป็นในสนามรบก็เป็นได้บาดแผลที่ถูกของมีคมผ่าเข้าตรงกลางหน้าผากด้านขวารอยเจาะเหนือดวงตาขวาจมูกและโหนกแก้มที่แตกยับเยินรอยตัดที่แก้มซ้ายและรอยแตกเหนือหูข้างขวาล้วนอยู่ในองศาที่บ่งชี้ว่าผู้สังหารฟาโรห์อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าพระองค์และเผชิญหน้ากันโดยตรงโดยคนกลุ่มนี้มีจำนวนหลายคนและใช้อาวุธต่างชนิดกันซึ่งเมื่อเปรียบเทียบร่องรอยบาดแผลดังกล่าวกับรูปทรงอาวุธของชาวฮิกซอสในพิพิธภัณฑ์พบว่าตรงกันพอดิบพอดี อย่างไรก็ตามผู้วิจัยพบว่าท่าทางการวางมือของมัมมี่กษัตริย์ที่ค่อนข้างประหลาดในกรณีนี้เกิดจากความพยายามแก้ไขท่อนแขนและมือที่ถูกมัดไพล่หลังไว้ก่อนตายซึ่งทำให้ศพที่กลายสภาพแข็งทื่อไปอย่างรวดเร็วเกินคาดมีท่าทางการวางมือที่บิดเบี้ยวผิดสังเกตดังกล่าวนอกจากนี้ยังไม่พบร่องรอยบาดแผลจากการใช้แขนปัดป้องอาวุธที่ใช้ทำร้ายด้วย จากการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดข้างต้นนักโบราณคดีสามารถชี้ชัดได้ว่าในขณะที่ฟาโรห์เซเคเนนเรทาวที่สองสิ้นพระชนทรงประทับอยู่ในท่านั่งคุกเข่าถูกมัดมือไพล่หลังและถูกรุมสังหารด้วยคมอาวุธของศัตรูหลายคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าและหันหน้าเข้าหาพระองค์โดยตรงข้อมูลเหล่านี้อาจยืนยันได้ว่ามรณกรรมของฟาโรห์นักรบพระองค์นี้เกิดจากการถูกจับตัวเป็นเชลยศึกหลังรบแพ้แล้วถูกนำตัวไปเข้าพิธีประหารชีวิตในสนามรบนั่นเองก่อนที่ร่างของพระองค์จะถูกทำเป็นมัมมี่อย่างเร่งรีบและส่งกลับมายังนครหลวงโดยผู้ทำมัมมี่พยายามใช้วัสดุต่างๆปกปิดบาดแผลน่าสยดสยองอย่างสุดความสามารถ แม้จะพ่ายแพ้สงครามและสิ้นพระชนม์ไปก่อนวัยอันควรแต่บันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าทายาทที่เป็นกษัตริย์รุ่นหลังสามารถปกป้องอาณาจักรอียิปต์ตอนใต้จากผู้รุกรานได้สำเร็จทั้งยังรวมดินแดนอียิปต์ให้เป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวได้ในยุคราชอาณาจักรใหม่ด้วยทั้งหมดคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ